เคยเดินผู้เดียวมาเปล่าเปลี่ยวฉันเองก็เดินคนเดียวกันนาน แล้ว เคยมีผู้คนมาผ่านผ่านแค่เพียงไม่นานและเขาก็ไป แค่อยากมีใครมาเดินด้วยกันอยากมีคนกอดฉัน เวลาไหว เขา มาคอยปลอบใจ ในวันที่เราเหงา อยากมีคนนั้นคอยเคียงข้างกันแบ่งปันความฝัน ที่มีของเรา และความทุกข์ก็คงแบ่งเบา ถ้าเดินด้วยกัน นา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  เธอเองก็ดูจะเปล่าเปลี่ยวเห็นเธอนั้นเดินคนเดียวกันนาน แล้ว เคยผู้คนมาผ่านผ่านแค่เพียงไม่นานและเขาก็ไป แค่อยากมีใครมาเดินด้วยกันอยากมีคนกอดฉัน เวลาหวันไหว อยากให้เขา มาคอยปลอบใจ ในวันที่เราเหงา อยากมีเธอนั้นคอยเคียงข้างกันบางความฝันที่มีของเรา และความทุกข์ก็คงแบ่งเบา ถ้าเราเดินด้วยกัน นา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  อยากมีเธอนั้นมาเดินด้ วยกัน อยากให้เธอปลอบฉัน เวลาหวั่นไหว มีเธอนั้นมาคอยปลอบใจ ในวันที่เราเหงา อยากมีเธอนั้นคอยเคียงข้างกัน แบ่งปันความฝันที่มีของเรา และความทุกข์ก็คงแบ่งเบา ถ้าเราเดินด้วยกัน โว้ และเธอนั้นจะรังเกียจไหม ถ้าเราเดินด้วย กัน
อ่าต้องขอบ อ่าต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ไม่ต้องติอะไรหรอกครับ เมื่อกี้ขอโทษนะคะ ไม่ต้องติดเรื่องเพลงเรื่องอะไรไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนร้องค่ะ พี่นัทปิ่นโตเป็นคนร้องนะคะ เดี๋ยวจะเอ่อฝากลิงก์ให้ค่ะต้องขอบคุณและคอมเมนต์ subscribe และติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาเข้าชมนะคะ ขอบคุณค่ะ